มีแฟนหรือยังคะ
มีใครจับจองหรือยัง
อ่า
ก็ตอนนี้ยังมีก็มีแหละพี่มีคุยแหละ
อืม
ถามต่อสิ
อ่ะใครบอกเล่าพี่ฟังได้ไหมว่าเป็นใครบ้างเป็นใครเป็นใครยังไง
บ้าโอ้เป็นใครบ้าง
ไม่ใช่เป็น
นี่คุณคิดว่าผมคุยกี่คนเนี่ย
เป็นใครยังไงเป็นใครยังไง
ไม่ก็มีคุยแหละก็ตอนนี้เขาก็
อืม
ประมาณว่าเป็น อยู่กันแบบเพื่อนคุยกันแบบเพื่อนมากกว่า
อืม
เวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องไม่สบายใจเราสามารถปรึกษาเขาได้
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
ก็สถานะมันยังไม่ตายตัวหรอกไม่ใช่ว่า
อืม
ครับแฟนผมครับมันก็ใช้แบบนี้ก็ไม่ได้เพื่อนผมครับก็ใช้แบบนี้ก็ไม่ได้ก็
อ่า อืม
นั่นแหละ
ถูกใจเขายังไงล่ะถึงเปิดใจให้เขามาเป็นคนคุยของเรา
ไม่รู้อะครับเขาถ้าเขาคุยกับเราเราคุยกับเขาแล้วมันมีความสุขมันก็ โอเคแค่นั้นแหละครับ
อืม
<laughs> ครับ
ในนอกวงการ spoil ให้พี่ฟังบ้างได้ไหมพร้อมเปิดตัวยัง
โอ้ยจะมันถามตรงคักซะ
เขาก็ให้ถาม
ไม่มัน
อืม
ถามว่าพอเปิดตัวยังมันเราไม่สามารถตอบได้เรื่องแบบเนี้ยคือเรื่องความรักมันไม่สามารถที่จะไปบังคับได้ตอบได้แล้วไม่สามารถการันตีได้ว่าพรุ่งนี้นะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขากำหนดมาแล้ว ข้างบนเขากำหนดมาว่าคุณควรที่จะรักคนนี้นะคุณควรที่จะคบกับคนนี้นะ
อืม
คุณควรที่จะเปิดตัววันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขากำหนดมาหมดแล้วเราไม่สามารถจะรู้แล้วก็การันตีได้ว่าจะเป็นคนนี้หรือวันไหนเปิดตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็
อืม
เอาเป็นว่า
มีคนคุย
อนาค ตดีกว่า
อื
มีคนคุย
ม